สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมา test บอร์ดไดแล้วก็เดี๋ยวจะหลงจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ใหม่เพิ่งเข้ามานะครับ เห็นหัวข้อว่าเปลี่ยนหม้อแปลงเพิ่มกำลังวัตต์นะครับ ก็นี่นะครับหม้อแปลงของเก่าสองลูกนี่นะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึง ให้ดูที่มาที่ไปนิดนึงว่า อ่านี่นะครับ จริงๆอ่ะ เอฟ ซี ให้ผมรื้อไส้ในนะครับนะครับ ซิงค์ที่อยู่นี่นะ ใส่มา channel ละสิบคู่นะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นซิงค์ตัวนี้ใหม่ว่าหม้อแปลงที่ถอดออกนะครับ ที่วัดกำลังวัตต์ไปเมื่อ อี พี ก่อนอ่ะได้อยู่ที่ channel ละสองร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ แต่ถ้าคำนวณที่สองโอห์มอ่ะจะอยู่ channel ละประมาณห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะต่อหนึ่ง channel นะ เพราะว่าขนาดหม้อแปลงนี้มันไม่ได้กำลังวัตต์เพิ่มนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นหม้อแปลงตัวนี้ หม้อแปลงลูกเดียวเลยครับ จะได้อยู่ที่ลูกลูกนี้เคยวัดแล้วล่ะ ได้อยู่ channel ละ หนึ่งพัน วัตต์นะครับที่สองโอห์มนะ อันนี้จะได้ สองพัน วัตต์ที่สอง channel อันนี้จะได้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ที่สอง channel นะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ เอฟ ซี เขาจะเก็บเอาไว้ทำสี่ channel นะ เดี๋ยวอันนี้เข้าไปทีนี้ผมบอกให้รู้ก่อนว่าเดี๋ยวที่มาที่ไปเดี๋ยวบางท่านมึงเข้ามาดูเอ๊ะจะงงเอ๊ะทำไมมาต่อนี้ ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วที่ผมได้ทำการเจาะรูแผ่นขนานเพิ่มนะ เพราะว่าให้ R ขา B กับ R ขา A นะครับเอาเพราะว่าถ้าเกิดพลิกด้านนี้ใส่ตามที่เขาสแกนมาเนี่ยมันขามันไม่ตรงใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนซิงค์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเป็น ห้าศูนย์แปด เอ นะก็ตำแหน่งที่ R ก็จะวางขาขึ้นมันจะกลับกันไปหมดนะครับผมก็เลยได้พลิกแล้วก็ต้องย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วนะแล้วก็ทำการติดตั้ง Super Drive นะครับตรงนี้ต้องมีการตัดครับอันนี้ต้องไปดู อี พี ที่แล้วนะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับก็เดี๋ยวอันนี้พักไปก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่จะเอาตัวเนี้ยมาเจาะใส่แล้วก็ทดลองเสียงเดี๋ยวมาลองบอร์ดไดเปล่าๆก่อนนะครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ช่างนะครับผมจะใช้หม้อแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ bridge rectify แล้วได้ สามสิบสี่ โวลต์นะตามนี้เลยนะเอาลบนะครับมาใส่ V ลบนะครับเดี๋ยวจะไปเร็วๆนะ อ่า V ลบแล้วก็กาวนะครับกาวนะผมใช้โค้ดสีเป็นสีเขียวนะก็มาเสียบที่ จี เอ็น ดี นะครับเป็นกาว อ่าแล้วก็ V บวกนะครับ V บวก ผมก็จะมาเสียบ V บวกนะครับ แล้วก็ลำโพง ผมใช้เป็นลำโพงหกนิ้วนะฝั่งของฝั่งบวกลำโพงหกนิ้วนะครับหรือฝั่งลบก็ได้ครับเราทดสอบก็เอามาเสียบตรงคำว่า เอานะครับเนี่ยตรงคำว่าเอาเราก็เสียบเข้าไปนะครับ เอา ส่วนของฝั่งลบหรือฝั่งบวกก็ได้นะครับเนี่ยมันดังหมดแล้วก็ จริงๆคลาส เอ บี นะครับเขาให้เอามาหนีบตรงคำว่ากาวตรงนี้แหละเนี่ยมันมันกาวเดียวกันแต่ว่ามันไม่มีที่หนีบไงสีเขียวนี่นะผมก็ได้ควันสายไว้ตรงนี้แล้วแล้วก็มาหนีบนี่นะครับ ผมจะบอกแบบนี้ทุกคลิปนะ เอฟ ซี เก่าดูแล้วก็ดูสนุกสนุกนะครับ เอฟ ซี ใหม่เขาจะได้รู้ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าต่อเป็นก็ไอ้ตรงที่ผมต่อให้ดูตรงนี้นี่แหละ ก็ต่อไปก็สัญญาณเข้านะใช้โทรศัพท์อ่ะเอางี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ไฟตรงนี้จะติดนะ เปิดอ่ะติดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยติดแล้วเอามือแตะนี่เลยครับ input นี่นะ อ่าดังแล้วจริงๆมันดังแล้วล่ะถ้าบางท่านไม่อยากต่อเอาเสียงออกดอกลำโพงนะครับให้เอามิเตอร์เข็มนะครับเอามาจี้ตรงไอ้สายลำโพงเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้สายตรงคำว่าเอาเนี่ย กับกาวอ่ะแล้วก็ตั้งย่านไปที่ย่าน เอ ซี นะครับเอาโวลต์ต่ำๆนะแล้วก็เอามือมาแตะในเข็มมันจะขึ้นนะแต่ว่าผมอยากให้เสียงมันออกเลยไงเพราะว่ามือใหม่หรือท่านอื่นเขาอยากจะรู้ว่ามันดังจริงหรือเปล่านะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมหนีบแล้วนะ อ่า ก็โอเคดังเรียบร้อย ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับกับบอร์ดไดรุ่นที่เขาใช้ ไดตัวบนเป็นจะเรียกว่าผมว่าเป็นเบอร์เล็กนะเบอร์เล็กก็คือ แอมน้อยวัตต์น้อยนะครับผมก็เลยเรียกเป็นเบอร์เล็กจริงๆมันก็อาจเบอร์อาจจะไม่เกี่ยวแต่ผมเรียกเป็นกำลังวัตต์มันก็จะไม่เข้าใจผมผมพูดแบบว่าเป็นเบอร์เล็กก็แล้วกันนะครับถ้าเป็นเบอร์ใหญ่นะครับก็เนี่ยอย่างเงี้ยบางบอร์ดครับเขาเอาเบอร์ตัวใหญ่มาใส่อย่างนี้เลยนะครับมันก็จะขับดังออกครับก็อย่าอย่าไปหวังอะไรกับบอร์ดไดที่ใช้แบบ ที อาร์ เบอร์เล็กแบบนี้มาขับนะครับถ้าเกิดเรามาลองแบบนี้นะต้องเอาไปลองกับที่ว่าต่อขนาดแล้วครับถึงจะรู้นะครับอ่าโอเคครับผมได้แอบทดสอบสองบอร์ดดังเรียบร้อยแล้วนะครับจากประสบการณ์นะครับ เบอร์บนเนี่ยจะเป็นเบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ใหญ่แบบนี้ก็ช่างนะครับเวลาผมเอามาเปิดกับดอกลำโพงนะครับมันจะดังดีใช่ไหมครับแต่เวลาเอาไปขับกับที่ขนาน ที อาร์ แล้วอ่ะ ส่วนใหญ่ไดสองชั้นเนี่ยมันจะขับ ได้ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วครับ ได้อยู่ที่ข้างละสองดอกนะอิ่มๆแต่ถ้าเกิดต่อสามไปแล้วมันจะไม่อิ่มทีนี้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาเขาเขียนมาหรือคนที่เขาประกอบเนี่ยเขาบอกว่ามันขับได้สิบสองคู่สิบสามคู่สิบห้าคู่มันขับได้จริงแต่เวลาเอาไปใช้งานจริงมันใช้มันมันก็ใช้ได้แต่ถ้าเอาไปขับไปไปขับเบสนะครับต่อสามดอกมันจะไม่อิ่ม ว่าใครที่เคยดูคลิปผมที่ผมทำแอม หน้าคาวไปนะครับก็ได้เอามาแก้ทำเป็น super drive นะทั้งๆที่หม้อแปลงเคยขับดอกสิบแปดนิ้วสามดอกอิ่มแต่เอามาใส่สองชั้นแล้วไม่อิ่มทั้งๆที่เบอร์ตรงนี้เป็นเบอร์ที่สูงกว่ากำลังวัตต์สูงกว่านะครับพอเอามาใส่เป็น super drive เพิ่มไปอีกหนึ่งชั้นก็ขับสามดอกอิ่มครับเพราะว่าหม้อแปลงเคยขับได้นะครับผมก็เลยทำจะทำแบบนี้ให้ตลอดนะถ้าเกิดมีเข้ามาแบบนี้นะเพราะว่าเอามาทำเป็นสามชั้นเพราะว่าอันนี้มันขับเกินหกคู่ไปแล้วไงเนี่ยมันก็จะได้ ถึงมาทำ super drive คู่นึงมันจะเหลือเก้าคู่นะอันนี้ทำเป็น super drive นะหนึ่งนะก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะจะเหลือเก้าคู่เพราะว่าหม้อแปลงที่จะเอามาใส่นะครับสามารถขับได้ถึงสามดอกเลยนะว่าหม้อแปลงกำลังวัตต์เยอะนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวจะมา modify ตรงนี้ก่อนจริงๆผมแอบทำไปแล้วล่ะนี่นะ อ่านี่นะนะเนี่ยผมจะใส่ R กระเบื้องนะครับนะครับขดลวด L ที่มี R กระเบื้องอยู่ข้างในนะรุ่นนี้เขาไม่มีนะวิธีแปลงของผมก็คือ ต้องถอดรากฟันถอดไอ้ขดลวด L ตัวนี้ออกมานะแล้วก็ผมก็จะมาก๊อปของวงจรตัวนี้นะที่เขาเขียนว่านี่นะครับสิบโอห์มห้าวัตต์นะครับมันอยู่ข้างในนะเห็นไหมครับจะมีทุกรุ่นนะครับรุ่นที่เป็น ที อาร์ เบอร์โตแรงๆเนี่ยเขาจะใส่มาให้นะนี่นะเห็นไหมครับไดบิดนี่ก็มีนะเนี่ยอันนี้ผมผมไม่ได้สั่งมาไงผมลืมไง อาร์ ห้าวัตต์สิบโอห์มในนี้ผมถอดเอาจากในนี้นะครับเมื่อกี้นี้โอเคเดี๋ยวผมให้ไปดูตอนที่ผมถอดแล้วก็ใส่ของ ของอันนี้นะครับ วิธีใส่ อาร์ ห้าวัตต์สิบโอห์มนะครับลงไปในขดลวด L นะครับนี่นะผมผมผมต้องถอดรากฟันออกมาก่อนนะนี่นะนี่คือรากฟันของขาเอานะเพราะว่ามันใส่ลงไปไม่ได้นะครับ เอาสว่านนะครับเจาะรูเพิ่มขึ้นมานะ นี่นะ เห็นไหมรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเวลา เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าเข้าไปอย่างนี้นะ ขาเขาจะอยู่ใกล้ๆกันนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ถอดขดลวด L มาผมพยายามจะเจาะรูแล้วใส่มันทำไม่ได้นะครับต้องยกออกมาทั้งยกอันนี้นะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะ อ่าบัดกรีเรียบร้อยครับรากฟันก็เอามาใส่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับขาเอานะ ถามว่าเขาไม่ใส่มาให้เนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ไหมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมสันนิษฐานไว้แบบนี้นะคือคนที่เขาออกแบบ วงจรมาเป็นสองชั้นเนี่ยเขาคิดว่าคนที่ซื้อมาเนี่ยเขาคงจะมาขับแค่ประมาณสี่คู่ห้าคู่หกคู่นะครับเขาก็เลยไม่ได้ใส่มาให้นะครับแต่ถ้าเกินกว่านั้นไปแล้วนะครับจากที่ประสบการณ์ผมที่ผมเคยเอาตอนวัดกำลังวัตต์ลงสองโอห์มนะแล้วผมเอาคลิปแอมมาจับฝั่งที่มันผ่านขดลวด L ไปแล้วครับ ถ้าเป็นหม้อแปลง channel ละพันวัตต์ที่สองโอห์มนะครับมันจะเกินยี่สิบแอมป์นะประมาณยี่สิบเอ็ดแอมป์ไปแล้วนะแต่ถ้าหม้อแปลงยี่สิบห้าแอมป์สามสิบแอมป์ที่ว่ามันออก channel ละพันห้าร้อยวัตต์ไปแล้วอะ มันก็จะได้สูงไปกว่านั้นนะครับเขาก็เลยต้อง R ตัวนี้มาเพราะว่ามันมีเส้นลวดไงอย่างน้อยๆเส้นลวดในนี้นะครับมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระขดลวด L ได้นะเพื่อว่าไม่ให้มันร้อนมากเนี่ยครับอย่างน้อยก็ได้มาสักห้าแอมป์เจ็ดแอมป์ก็ยังดีนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับจากที่ผมเคยวัดนะของแอมป์บริษัทอ่ะเขาก็ไม่มีไม่มีขดไม่มี R กระเบื้องอยู่ข้างในเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมพูดแล้วไม่เห็นภาพอ่ะเนี่ยนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยเป็นของแอมป์บริษัทเห็นไหมครับมันจะไม่มี R อยู่ข้างในนะครับทีนี้ เราก็ไม่ต้องใส่เหมือนเขาก็ได้แต่เท่าที่ผมใช้เวอร์เนียวัดดูนะครับไอ้ลวดที่เขาพันมาจากบริษัทอ่ะแทบจะทุกแท่นเลยนะครับความเส้นผ่าศูนย์กลางที่ผมเอาเวอร์เนียวัดนะมันได้อยู่ที่ สองจุดสอง มิลนะถึง สองจุดสาม มิลแต่ขดลวด L ที่เนี่ยตามแบบที่เราซื้อมานี่ครับมีอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด มิลนะครับก็เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นวัตต์แรงไงผมขออนุญาตเอาใส่เพิ่มช่วยไปกันแล้วกันนะครับเพื่อว่า ลดภาระของขดลวด L นะให้ช่วยครับแต่ถ้า มันมีอะไร นอกเหนือจากนั้นที่เขาใส่อันนี้ข้อมูลผมยังรู้ไม่ลึกถึงขนาดนั้นครับใครรู้ลึกก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับหลังจากที่ได้เอา อากระเบื้องใส่ไปในขดลวด L แล้วนะครับนี่นะครับอันนี้ผมจะช่วยแผ่นปริ้นทุกแท่นนะก็จะประมาณนี้ก่อนที่จะ ประกบตรงนี้วางนะครับเดี๋ยว ต้องได้เอาไปวัดแล้วก็เจาะรูก่อนนะครับแต่อันนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะผมจะให้ดูแค่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะลัดขั้นตอนเนี่ยพอเวลาเราใส่แผ่นไมก้านี่นะ ผมจะตั้งมาที่คูณสิบนะคูณหนึ่งก็ได้ นะ เข็มจะขึ้นนะนะครับมาจิ้มกับซิงค์นะอย่างนี้นะจะขึ้นนะแล้วก็มาลูดกับขานะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เช็คดูสองข้างนะครับถ้าเข็มขึ้นนี่เปลี่ยนแผ่นไมก้าเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยขากลางนะครับนี่นะขากลางนะอ่าทำให้ดูทุกคลิปนะอย่างนี้นะ อ่านะครับ ขากลางอ่ะมันจะวิ่งหาเข้าตัวนี้นะแผ่นเนี่ยตัวนี้เป็นเป็นระบายความร้อนอ่ะ แผ่นไมก้าก็มีหน้าที่บังนะครับไม่ให้ไฟนะครับมันวิ่งลงซิงค์ไปช็อตกับกาวนะลืมทำนะครับตรงนี้ครับสำคัญมากนะก็โอเคเดี๋ยวตรงนี้ ผมลัดขั้นตอนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเจาะรูนะครับก็ไม่มีนะครับเจาะรูก็แค่ให้ตรงแล้วก็ mark แต่เดี๋ยวผมจะวัดจากด้านหลังไงเพราะว่าผมเอาเอาอันนั้น mark ไม่ได้แล้วก็เจาะรูแล้วก็ใส่น็อตเลยนะแล้วก็ผมจะวางเลยแล้วก็เดี๋ยวมา test เสียงนะครับ หลังจากที่ได้ประกอบเสร็จนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคือ ก่อนหน้านี้นะครับตอนเวลาผมใส่แผ่นขนานครับผมจะใช้ตัดเอานะครับแล้วก็แผ่นขนานมันจะเสมอพอดีกับตรงนี้หรือไม่ก็เลยมานิดนึงใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยใช้แผ่นขนานแบบเต็มเขาไปเลยนะครับมันจะล้นล้นมาด้านนี้นะแล้วแล้วผมไปเจาะเอาด้านนี้บอร์ดกระเถิบมาได้ใช่ไหมครับสายไฟมันโค้งออกมาเยอะใช่ไหมครับมันก็เลย ทำให้มันดูช่วงห่างเยอะเกินไปผมก็เลยต้องได้ขยับนะครับบอร์ดได้กระเถิบถอยหลังนะเพราะว่าให้สายไฟเนี่ยมันเสมอกับตัวนี้นะครับพอเวลาเอาไปวางมันจะได้ไม่ห่างกับพัดลมมากนะครับก็จะประมาณนี้ก็เลยต้องโยงสายมาไกลหน่อยนึง เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาทดลองเสียงตอนที่เราประกอบเข้ากับ ขนานที่ อาร์ แล้วนะครับ ก็ผมก็ใช้หม้อแปลงชุดเดิมนะครับชุดที่ลองกับบอร์ดได้ไปนะครับก็ V บวกนะครับ V บวกนะครับก็เสียบผมทำโค้ดเป็นสีแดงไว้นะ ก็เสียบ V บวกนะครับ V ลบก็เสียบ V ลบนะครับแล้วก็กาวนะครับก็เสียบ จี เอ็น ดี นะครับ แล้วก็กาวของลำโพงนะ อ่าจริงๆเสียบเส้นกาวนี่แหละแถวนี้แหละแต่ไม่มีนะครับผมก็เลยควั่นไว้นี่นะครับอ่าเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกนะครับก็เสียบที่คำว่า out นะบางรุ่นก็ เอส พี เค นะครับ แล้วก็สัญญาณนะครับผมเอาจากโทรศัพท์นะ แล้วก็เอามาหนีบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ ก็โอเคดังเรียบร้อยนะครับบอร์ดนี้ผมแอบ test ไปแล้วครับใช้ได้นะครับโมดูลจะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาต่ออุปกรณ์หลังแท่นใหม่นะครับในสายที่เขาใช้มาเป็นสายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะนี่นะครับ อ่าหลวมมาแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเดี๋ยวผมจะรื้อทำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็สายตัวนี้นะครับ ผมมาดูแล้วอ่ะมันไม่ได้ออกมาจากป้องกันลำโพงนะ มันเป็นสายไฟที่สั่งให้ไฟหน้าแท่นวิ่งนะครับจะเป็นปกติเราจะต่อกันที่เราจะต่อกันตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงที่เขาเขียนคำว่า วี ยู เห็นไหมครับเนี่ย วี ยู เห็นไหมครับ นะ วี ยู ฝั่งนี้นะจริงๆมันก็ไปจากนี่แหละครับเนี่ยจากไอจุดจุดเดียวกับที่ออกลำโพงแหละแต่ว่า อันนี้น่าจะเป็นแอม นานแล้วนะครับเขาไม่ได้ทำแล้วก็ผมมาดูนะเนี่ยเป็นระบบไฟยี่สิบสี่โวลต์นะอันนี้น่าจะใช้ไฟสิบสองกับสิบสองนะครับไม่ได้ใช้ศูนย์นะมันก็เลยเป็นยี่สิบสี่ ออกมาแล้วเขาก็ไม่ได้เอามาต่ออย่างนี้เขาก็เลยเอามาจ้ำนี่เลยครับเนี่ยเอามาจ้ำฝั่งบวกเพราะว่าผ่านป้องกันลำโพงแล้วไงนี่ไง พันฝั่งบวกนะฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวานะ ส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ยก็เอามาจ้ำกาวเลยนะครับ เนี่ยจ้ำกาวแล้วก็ส่วนตัวนี้เขาทำสวิตช์โผล่ขึ้นมาอันหนึ่งครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าว่าเขาเขาทำมาเพื่ออะไรนะเพราะมัน เขาเจาะเพิ่มขึ้นมานะมันไม่มีนะตัวนี้ไม่มีไม่มีไม่มีดั้งเดิมไม่มีนะอันนี้เดี๋ยวผมจะโละออกหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะตัดภาพเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาใหม่หมดเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะค่อยมาอธิบายทีเดียว หลังจากที่เปลี่ยนสายไฟเสร็จก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะสเปคอนนะครับ หนึ่งบวกสองบวกนะครับมาขนานหากันนะแล้วก็สองลบมาขนานหาหนึ่งลบนะตามนี้เลยนะอันนี้ผมใช้ของเก่านะ แล้วก็เขากดนะครับหนึ่งบวกกับสองบวกลงไปติดกันนะครับผมก็เลยเอาตามแบบของเขานะผมไม่เกียจงัดขึ้นครับเพราะเขาบัตรจีติดดีอยู่แล้วนะครับผมแค่เปลี่ยนสายไฟนะนี่ครับก็เอาบวกนะครับเอามาเข้าบวกนะครับของ binding post นะนี่นะ binding post แล้วก็โยงเข้ามาหาฟิลนะครับแล้วก็ฟิลเดี๋ยวนี้ก็ไปต่อเข้าป้องกันลำโพงฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับตรงกลางเป็นขาบวกนะแล้วก็ตรงด้านข้างนะครับเป็นลบนะครับก็มาเข้านี่ครับ binding post นี่นะ แล้วก็โยงมาหาครับแล้วก็ส่วนตัวนี้แล้วก็ลอยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ต่อเข้ากับไฟชุดใหญ่นะครับส่วนไฟนะครับผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะหม้อแปลงลูกนี้เขาจะวางทรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับว่าจะโยกไปทางไหนนะครับก็เราก็จะมาแกะแบบนะครับเพื่อเราต้องการให้รูน็อตตรงนี้นะครับเพื่อให้สามารถ mark ได้นะครับพอเวลาเรา mark เนี่ยเราจะได้ใส่น็อตเข้ามาหากับเซงได้นะครับ วิธีของผมนะครับก็คือหากระดาษนะครับอันนี้ผมใช้เป็นกระดาษแข็งนะแต่ว่า กระดาษลังแบบว่าไม่หนามากนะครับถ้าเป็นกระดาษอ่อนไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมีการแบบงอไปงอมาได้ต้องเอากระดาษแบบออกแข็งๆนิดนึงนะครับประมาณนี้นะด้านที่เราจะ mark และเจาะรูทำแบบครับผมจะใช้เป็นน็อต เอ็ม สี่ นะนี่นะครับผมก็เอา เอ็ม สี่ ใส่เข้าไปก่อนพอใส่เข้าไปปุ๊บเราก็เอามากดนะครับกดตามแบบที่เราได้ตัดไว้นะครับ อ่าพอนั่นปุ๊บเราก็กดนะครับกด อ่ากดให้หัวน็อตมันลงไป ไปอัดกับกระดาษนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยพอเราได้หัวน็อตบุ่มมาแล้วครับเราก็เจาะนะครับ เจาะลงไปเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพอเจาะปุ๊บ เราก็เอากระดาษนะครับลองมาขันดูก่อนนะครับ ว่าได้หรือยังนะครับอย่างนี้นะครับมันจะ ให้มันสนิทนะครับอย่าให้กระดาษมันเด้งขึ้นเด้งลงนะครับเพราะเวลาเราไป mark เนี่ยเราต้องกดนะครับอย่างนี้ถ้านิดหน่อยไม่มีปัญหาครับไม่ถึงครึ่งมิลไม่มีปัญหาแกะแบบเสร็จนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็ลองเอาของจริงนะครับมาวางนะครับแล้วก็วัดนะครับผมได้ทำการวางแล้วก็วัดเรียบร้อยแล้วนะว่าผมจะใช้เท่าไหร่นะครับอย่างนี้นะ ผมวัดจาก ด้านซิงค์นะมาถึงนี่สองเซนนะแต่จริงๆต้องทำสองมือไงเนี่ยครับมันจะกระดกมาอย่างนี้นะแต่ผมวัดขนาดไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเอาเข้าไปชิดไม่ได้นะเพราะว่า เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีรูน็อตนะตรงนี้นะเนี่ยรูน็อตตรงนี้นะ เนี่ยติดรูน็อตตรงนี้ มันเป็นน็อตฐานนี่นะครับเดี๋ยวใส่ฐานขึ้นมามันจะยันกันนะครับต้องเว้นไว้นะครับนี่นะอันนี้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็เราก็ออกแบบให้เรียบร้อยนะครับว่าหม้อแปลง จริงๆพัดลม ยังไม่ได้เจาะรูนะเนี่ยเขาทำ ฐานพัดลมมานะครับเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้นะ ไอ้รูบนมันไม่มีเราต้องไปเจาะเองนะทั้งสองฝั่งเลยนี่ผมเอาลองมา วางภาพให้เห็นภาพก่อนนะครับส่วนหม้อแปลงผมคำนวณแล้วนะ นี่นะครับ สิบเซนนะครับหัวทางครับผมคำนวณของผมไว้หมดแล้วนะครับเรียงเรียบร้อยก่อนที่ผมจะ mark เดี๋ยวนี้ผมจะ mark หม้อแปลงก่อนนะ mark หม้อแปลงแล้วก็ส่วนโมดูลตรงนี้เดี๋ยวยกออกนะครับเดี๋ยวก็เอานี่ครับหลังจากได้ยกซิงค์ออกนะครับเอาแบบมาวางนะครับนี่นะผมวัดจากตรงนี้นะ มาสองเซนจนมาถึงขอบนี้นะครับผมคำนวณได้หมดแล้วนะนี่นะแล้วผมก็ mark เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับใครอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ แท่นที่ประกอบออกมาจะสวยหรือไม่สวยอยู่ตรงที่เรา mark ตรงหรือไม่ตรงนะครับไอการวายสายไฟเนี่ยมันพันยังไงก็ได้นะครับมันจะพันมันจะม้วนมันจะเอียงซ้ายเอียงขวายังไงมันก็ทำให้สวยได้ไอสายไฟไม่มีปัญหาครับเนี่ยจะสวยหรือไม่สวยอยู่ตรงที่เราออกแบบแบบนี้นะแบบนี้จะเอียงนิดนึงไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเอียงไปจะเฉไปสักนิดนึงเนี่ยไม่ได้เลยครับน็อตนี้ต้องให้ตรงเป๊ะๆเลยนะ ต้องคำนวณให้ดีนะครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ไงที่มันผ่านมาแค่บอกให้วิธีการ mark เจาะแต่ต้องฝีมือจริงๆนะครับตรงนี้ครับถ้าไม่ฝีมือแล้วยังไงออกมาก็ขี้เหร่ครับผมรับประกันเลยยังไงก็ขี้เหร่ผมเห็นมาหลายท่านแล้วครับออกแบบมามัวห่วงจะจะคิดเอาสายไฟสายไฟนี่อย่าไปซีเรียสกับมันมันงอไปทางไหนก็ไปได้ไม่มีปัญหาแต่ของที่เจาะน็อตลงไปนะครับต้องเป๊ะจริงๆนะครับต้องคำนวณคิดให้ตกผลึกให้ดีนะครับก่อนที่เราจะเจาะนะครับ mark ให้มั่นใจก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยพลาดแน่นอนยังไงก็เจาะรูไปมาเผลอรูเนี่ยเจาะตรงนี้แต่ว่ามันต้องการขยับมานิดนึงเนี่ยมันจะรูมันจะมาทะแยงใกล้กันมันจะเจาะยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่จะเจาะก็ต้องเซตให้ดีก่อนนะครับพยายามคิดให้ดีให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับออกแบบให้ดีจริงๆถึงจะยอมเจาะนะครับแบบผมเนี่ยผมก็ทำมาหลายแท่นแล้วก็ผมก็คำนวณของผมแบบไม่ต้องคิดมากนะครับว่าผมผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาหลายแท่นแล้วนะครับหลังจากเอาแบบมา mark ในรูเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเห็นเป็นรอยนะผมใช้ดินสอขีดในรูนะครับแล้วก็ส่วนแผ่นขนาดนะผมหาระดับเรียบร้อยแล้วนะผมเอาจาก ด้านมุมนี้นะครับมาชนกับขอบนะครับเนี่ยจะอยู่ได้อยู่ที่หนึ่งร้ อยสี่สิบหก มิลนะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมคำนวณไม่หมดแล้วนะครับด้านนี้ผมก็ทะแยงมุมของผมมานะพอดีผมถือมือเดียวนะเดี๋ยวไปยันแล้วมันจะขยื่นเนี่ยผม mark เรียบร้อยแล้ว นี่ครับจะเห็นรอย รอย mark นะครับส่วนพัดลมนะครับเดี๋ยวจริงๆอ่ะพัดลมอ่ะผมเคย mark ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เจาะฐานพัดลมครับแต่พอเอามาใส่เข้าจริงๆอ่ะพัดลมมันจะมีการเอียงนะ เป็นไปได้พัดลมไว้ที่หลังสุดนะครับเอาเอา sink อ่ะมาใส่ก่อนเลยนะครับแล้วก็เอามามาทาบแล้วก็ mark ที่หลังนะครับมันจะ มันจะเป๊ะๆเลยนะครับพยายามพัดลมใส่ที่หลังสุดพัดลมก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิด sink มันอยู่ตรงอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเจาะแล้วมันเอียงนิดนึงเนี่ยตาเราเนี่ยจะมองเห็นเลยนะครับว่ามันเอียงนะครับพยายามดัดยังไงก็แบบถ้าเกิดเยอะเนี่ยดัดดัดไม่มาครับถ้าเกิดจะเจาะใหม่รูมก็จะเบี่ยงนิดเดียวนะครับผมจะใช้เทคนิคตรงที่ว่า วางซิงค์อะไรให้เรียบร้อยขันน็อตก่อนนะแล้วผมถึงจะยอมไปเจาะพัดลมนะครับว่ามันจะแม่นกว่านะครับคลิปยาวเกินที่ผมกำหนดแล้วนะครับเดี๋ยวชมต่อ อี พี หน้านะครับ คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ